สวัสดีจ้าทุกท่าน วันนี้เราจะเอาสามสอมาประกอบท่าทางในการออกกำลังกายกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้ว ย่ำเท้าจ้า รู้ไหมสามสอเทคนิควิธีปฐมพยาบาลทางใจมันดียังไง มันจะช่วยให้ชีวิตเบิกบาน ความทุกข์จะลด ความโศกจะหายไป ชีวิตจิตใจจะกลับมาสดใส น่าจะเด้งเด้งเด้ง และที่สำคัญ สมองจะแล่นปรี อ้าวงั้นไปรู้จักกันเลย สอแรกสอดส่องมองหา อ้าวยื่นแขนออกมากันเร็ว ต่อจากนี้ก็สอดสอดส่องส่องสายตาสอดสอดส่อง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 สอดสอดส่องส่องสายตาสอดสอดส่อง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 ลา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  สอต่อไปสอสองใส่ใจรับฟังบิดเอวไปด้วย เอ้า ใส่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 ใจรับฟัง ฟังฟังฟังตั้งใจรับฟัง ใส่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 ใจรับฟัง ฟังฟังฟังตั้งใจรับฟัง ลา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  สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วยังย่ำเท้าอยู่ยังย่ำเท้าอยู่ ย่ำเท้าต่อไป ต่อไปสอสามส่งต่อเชื่อมโยง ยกแขนขึ้นทั้งสองข้างเลยนะครับ ต่อจากนี้ก็ส่งส่งส่งช่วยกันส่งส่งต่อ ส่ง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 ต่อ ส่งส่งส่งช่วยกันส่งส่งต่อ ส่ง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 ต่อ ลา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  อย่าลืมหนึ่งสามสองสามโทรสายด่วนปรึกษาหรือมองหาโรงพยาบาลใกล้บ้าน อ้าวเฮ้